อยู่แม่งหนาวเข้า
ซินเวียมาแล้วสวัสดีฮะสวัสดีครับ
เป็นห่วงคุณผู้หญิงจังครับ รอบข้างคุณผู้หญิงมีแต่ตัวหลุๆลำๆเอาเอางี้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 ไม่มีบท
เอออะไรอ่ะ
อย่าพูดเยอะจริงๆไม่ได้
เออ
เออเออ
ไม่รู้จริงไม่รู้จริง
เฮ้ยใจเย็น
เออ
ทำไม
เลย
ไม่ตัวหลุดมีอยู่คนเดียวเท่านั้นแหละในห้องเนี้ย
พ่อบอกอะไรไม่แจ้งเตือน
ใครวะ
เฮ้ย
ตัวรุ่นมีเพียงหนึ่งเดียว
ไอฟิวไอฟิวไอฟิว
เว้ยไอ้เหี้ยคืออามึงอย่าไอ้สัตว์ทะลึ่งทะลึ่งไอ้เหี้ยไออยากชวนยูไปต่อย ONE Championship อ๋อเฮ้ยบอสชาตรีคอมเมนต์เหรอ ชื่อบอสชาตรี ONE Championship ด้วยอะ
ฮะ
ไอ้ดุยพูดหน่อยดิกูปวดฟันเนี่ยพูดแทนกูดิ
ปวดฟันคุดเหรอ
ใช่ปวดจัดเลย
ไม่กูเห็นมึงบอกจะไปดัดฟันนานแล้วเมื่อไหร่
ทำไมปวดอ่ะ
ไม่มันมันฟันมันไอ้นี่ไงฟันคุดมันแบบว่ามันทะลุออกมา
อ่ะ ฟันผุหรือเปล่า
ไม่ไม่ฟันผุไอ้สัสฟันคุดไอ้เหี้ยจริงๆพาเขาตบยาอีกทีโอ้โหพวกผมอยู่อีกเลเวลพวกผมอยู่อีกเลเวลพวกผมไม่เล่นยา
แค่อีกเลเวลอีกแล้
เอ้าไอ้เหี้ยจริงๆ
ว
พวกกูอยู่กันเลยเลเวล
มึงเลเวลไหนนะวะเจกูอยากจะทราบจริงๆเว้ย
เอ้า ไอ้เหี้ยกูอยู่อีกเลเวลอ่ะให้กูว่าไงอ่ะ
อ้าว เวลไหนละ
อ่ะ
ก็ก็เกือบตันอยู่อ่ะเอาจริงๆ
ฮะ
เกือบตันอยู่อ่ะ
ตันตันคือเวลอะไร
แล้วมันตันเวลอะไรอ่ะ
เอา
อะอะ
เอ้า
ไม่รู้
อะอะ
ตันเวลอะไร
ตันเวลร้อยไง
แล้วตอนนี้เวลเท่าไหร่แล้วล่ะ
เก้าเก้าแล้ว
เก้าเก้าด้วยเยสเค
เออ
เออว่ะยังเจม
พวกมึงยังแบบว่า ต้องไต่ขึ้นมาอีกเข้าใจปะ
เอ้าชวนเขาชวนสาวมาพี่ก็ต้องสัมภาษณ์สาวเขาหน่อย
สัมภาษณ์อะไรไม่ต้องพูดเยอะรุ่นใหญ่อยู่แล้ว
สวัสดีครับ
ชินรุ่นใหญ่อยู่แล้ว
คุณคุณชื่ออะไรครับ
ชื่อซินเวียครับ
อายุเท่าไหร่ปีนี้อายุเท่าไหร่
เออ
จะยี่สิบเอ็ดละ
เกิดศูนย์สี่ใช่ปะ
ใช่ศูนย์สี่
ถามต่อดิ
ไม่ยังเจมึงยิ้มอะไรอะกูงง
เกิด เกิดเอา
มึงยิ้มอะไรอ่ะ
ถามต่อดิ
เอา กูยิ้มกูก็ผิดไอ้เขือ
ถามต่อ
เกิดอันนี้ เกิดสิบเอ้ยเท่าไหร่สิบสองตุลาสิบตุลา
สิบเอ็ด
เออสิบเอ็ด
เออมึงจำได้ขนาดนั้นเลยนะ
โอ้
เฮ้ยเอาว่าใส่ใจ
เออ
ยังเจ
ย
เว้ย
บอกว่าเกิดเกิดเดือนเดียวกันเกิดเดือนเดียวกัน
วัน
อ๋อ
จำได้
ที่เท่าไหร่
สิบห้าไง
อ๋อวันที่สิบเอ็ด
เอาที่คุยตอนที่คุยกันตอนไงจำได้อยู่ทำอะไรต่อพิธีกรดุย
เอา
เอ้า
ถาม
สรุปสรุปไม่
อ่ะ ถามว่าเขาเอ่อตอนนี้สถานะเป็นยังไงบ้างครับเออ
เออ เอาหันไปถามเอาสถานะตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ส่วนพิธีกรอ่ะ
มีมีแฟนไหมตอนนี้มีแฟนไหม
ไม่มี
กูถามอยู่
อ๋อ ใช่เหรอ
เออ
เอาถ้าเขาไม่มีแล้วเรายังไงอ่ะ
เอา
เอาเอา
ก็ไม่อะไรก็ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป
เอางี้กระแสนี้กำลังมาดิ
ไม่จะค่อยเป็นค่อยไปอะถามเขาหรือยัง
ไม่ไม่ไม่คือเอาค่อยๆเอาคือกูยังไม่ได้บอกเลยว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปอะไรคือมึงคิด
เออ
มึงพูดเมื่อกี้เนี่ย
ไปไกลอ่ะ ไม่ไม่ไม่คือคือมึงคิดไปไกลแค่คำว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปคือมึงตีความไปเองไง
เออ
อ่ะแล้วไม่หมายความว่าไงค่อยเป็นค่อยไปเนี่ย
เอ้าก็เป็นการก็ให้การเวลาบอกก็เป็นเพื่อนกันเป็นอะไรหรือว่าอะไรยังไงก็ค่อยว่ากันไงเข้าใจปะ
แล้วอยากมา แล้วอยากเป็นเพื่อนไหม
เนี่ยคือคือมึงมาถามอย่างนี้มันไม่ใช่มึงมาบีบกูไม่ได้กูเป็นพิธีกรกูเป็นพิธีกรมึงจะมาสัมภาษณ์กูไม่ได้
แล้วยิ้มไหมอ่ะแล้วยิ้มไหมเออเขินนะน่ะ
เออ มึงมึงพูดไปมึงจะยิ้มไปเพื่อ
โอ้
เลย
ยูทูบเบอร์โคตรดีอะแม่งคอมเมนต์อะเขียนกันมาเต็มแต่ไม่ได้อ่านสักคอมเมนต์นี่แหละคือตัวอย่างที่ดีของ
เออ ยูทูบเบอร์ถูกต้องเนาะเราต้องอ่านทุกคอมเมนต์ถูกไหมเขือ
นี่แหละ เป็นตัวอย่างที่ดีของยูทูบเบอร์
ใช่
เพราะว่าใครเขียนมาแม่งไม่อ่านเหี้ยอะไรเลย
อืม
เออทำเมิน
ถ้าไม่มี donate ไม่อ่าน
เออถ้ามีโดเนทมา
อืมรีบอ่านเลย
เออเพราะมันได้ยินเสียงด้วย
อืม ไอเนี่ยไอไอชั้นเขาขวาที่พิมพ์กันอะ
อืม
ไม่อ่าน
ไม่ที่ที่อย่างไม่ต้องพิมพ์ก็ได้นะเพราะว่าไม่อ่าน
โอ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
พูดไปไอ้สัตว์ใจเย็นไม่ใช่
กูขนาดนี้มันยังไม่อ่านเลยว่ะเอามึงดูอะ
เออ
เอออ่านเบื้องดิเขาเดี๋ยว
เออมึงจะรอแต่ donate เหรอ YOUNG J เอ้ย
เอาเอาเอาไม่ก็อ่านอยู่กำลังอ่านอยู่หาเม้นหาเม้นแบบมี
ต้องหาด้วยเหรอแล้วก็คุยกับเขาเนี่ย
หาเม้นคุณภาพอยู่ ชอบก็จีบทำตัวดีๆของมึงก็มี
มึง
ของอะไรอะ
ของอะไรอ่ะ
ไม่ของมึงอะมีอะไรอะ
เออ
อ้าวไม่รู้เหมือนกัน
เอามาเดี๋ยวเป็นพิธีกรให้
เขาหมายถึงมีความสามารถมีอะไรอย่างงี้
เอางี้เดี๋ยวเป็นพิธีกรให้มา
อ่าอ่า
อ่ะ
มา
อ่า
อ่ะ
สมมติเล่นเกมจับคู่นะ
อืม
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 ถ้าคุณไปเดทกันอ่ะคุณจะพาอะไรคุณจะพาไปกินอะไรอย่างแรก
อืม
เอาเยี่ยมมัน
เฮ้ยมันคิดยากขนาดเลยเหรอ
เอาแบบอ่ะสมมติได้เขาเป็นแฟนนะอ่ะ
อ่ะไม่อ่ะถ้าสมมุติมึงมีแฟนแล้ว
เป็น
มึงจะพาแฟนไปเดทครั้งแรกอ่ะจะพาไปไหนอ่ะ
เออ
ไปกินบาร์บีคอน
เฮ้ยของของโปรดเลย
เอ้ยชอบไหม เอ้
เอ้
อุ้ย
ย
ยรู้ได้ไงอ่ะ
อุ้ย
กูว่ามันพูดไปเรื่อย
พูดไปเรื่อยเฮียอะไรกูชอบกินบาร์บีคอน
เออชอบเหมือนกัน
อ๋อ
อุ้ย
อุ้ยได้นะ
ได้นะ
มึงขำไม่มึงขำอะไรอ่ะ
ไม่ได้เตรียมนะไม่ได้เตรียมนะ ก็พาไปเดทที่ พี เอส ซี เอกมัย
คืออะไรวะ
ร้านพี่พีทอ่ะ
อ๋อพี่พี่
ไม่ต้องไม่ต้องไปถึงสาขาเอกมัยเลยก็ได้ครับมีสาขาพัทยาแล้วนะ พี เอส ซี ปิดแล้วนะ
ก่อนมาแค่นี้แหละ
เจอกันครับเจอกันครับ
เจอกัน
ไอ้เขือ
เจอครับ
สวัสดีคนดูครับ
เอ้
เย
love
กดไลค์
้
love จุ๊บจุ๊บกดไลค์ด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวกดไลค์ก่อนกดไลค์ก่อนทุกคน
ให้ YOUNG J ด้วยกดไลค์ให้ YOUNG J ด้วยเออกดไลค์ กดไลค์ด้วยนะครับไปเจอกันนะ
กดไลค์ก่อนครับเย่กดไลค์ก่อนนี่
กดไลค์กดไลค์กดไลค์
มีอะไรมาเดี๋ยวมาใหม่